คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของคนเกิดวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า เป็นการทำนายดวงแบบภาพรวมมิได้เจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ลักษณะเด่นของคนเกิดวันที่หนึ่ง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เวลาทำอะไรจะทุ่มเทเต็มร้อย ชอบทำอะไรคนเดียว บางครั้งคนอื่นจะมองว่าคนเกิดวันที่หนึ่งมีลักษณะคือดื้อรั้นไม่ยอมฟังความคิดเห็นของใคร การที่เราจะเอาชนะใจหรือเป็นเพื่อนของคนเกิดวันที่หนึ่งได้ก็คือ ให้ใจเขาเต็มร้อย ทุ่มเทเหมือนกับเขา แล้วคุณก็จะเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรักของเขาเลยนะคะ คนวันที่หนึ่งเขาชอบอิสระไม่ชอบง้อใคร เพราะชีวิตเขามีเป้าหมาย นิยามของคนเกิดวันที่หนึ่งก็คือ รักเสรี กล้าหาญ ไม่ก้มหัวให้ใคร คนเกิดวันที่สอง ลักษณะนิสัยภายนอกของเขาจะเป็นคนที่ อ่อนหวาน อ่อนโยน ไม่ค่อยขัดใจใคร เข้ากับคนได้ง่าย พร้อมที่จะเป็นมิตรกับทุกๆคน ลักษณะเด่นอีกข้อหนึ่งของคนเกิดวันที่สองก็คือ เขาเป็นคนที่สามารถนำคำติชม คำแนะนำ จากคนรอบข้างมาประยุกต์ ปรับปรุงแก้ไข ทำให้ชีวิตหรืองานที่เขาทำประสบความสำเร็จได้ดีขึ้น แต่ข้อเสียของเขาคือเขาขาดความมั่นใจ ถ้าเขาได้แรงสนับสนุนจากคนรอบข้างแล้ว เขา ก็จะมีพลัง มีกำลังใจ ในการ ใช้ชีวิตไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นนิยามของคนเกิดวันที่สองก็คือ เพื่อนหรือคนรอบข้าง สำคัญที่สุด จากสถิติแล้ว คนเกิดวันที่สามจะมีลักษณะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ใฝ่หาความรู้ พัฒนาตัวเองสม่ำเสมอ เป็นนักวางแผนที่ดี เป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียว ไม่ชอบอะไรจำเจ เป็นคนรักธรรมชาติ ชอบเข้าสังคม เป็นคนจริงใจพูดตรงไปตรงมา ถ้าคุณมีเพื่อน ที่เกิดวันที่สาม ถือว่าคุณโชคดีแล้วที่ได้เพื่อนที่แสนดี เพราะเขาจะรัก และเอาใจใส่ เพื่อนที่แสนดีของเขาเช่นเดียวกัน คนเกิดวันที่สี่ เป้าหมายแรกของเขาก็คือแสวงหาความมั่นคง ให้กับชีวิตของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้น เขาเป็นคนจริงจัง มุมานะ ในการทำงาน และมีความรับผิดชอบสูง และต้องการให้ผลงานออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นลักษณะบางครั้งทำให้เหมือน ดูว่าเขาเป็นคนเผด็จการ ส่วนสำหรับถ้าเรามีเพื่อน ที่เกิดวันที่สี่ สิ่งเดียวที่คุณจะพิสูจน์ให้เขารู้ว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีเขาได้ก็คือความจริงใจ จริงใจมาจริงใจตอบ ลักษณะนิสัยเด่นของเขาก็คือเป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนมีเหตุผล ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นได้แต่ไม่ยอมแพ้ และไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตไปตามยถากรรม ไม่ชอบถูกบังคับ ไม่ชอบถูกบีบศักยภาพตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเขามีไอเดียหรืออยากทำอะไร เราก็ค่อยเป็นแรงสนับสนุนอยู่ด้านหลังเขาเป็นเบื้องหลังเขา มองดูอยู่ห่างๆคอย support เขา นั่นจะทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเขาและเขาจะเต็มที่กับงานหรือสิ่งที่เขาทำนั่นเอง คนเกิดวันที่ห้า มีรสนิยมทางเพศค่อนข้างสูง ชอบโลดโผนแปลกใหม่ และชอบท้าทาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ ว่าเพื่อนคนที่เกิดวันที่ห้าของคุณ เป็นยังไงบ้าง